ความหลากหลายจากชาติพันธุ์ หลอมรวมกันเป็นเรื่องราว แต่งเติมสีสันเมืองเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมงาน ชาติพันธุ์สีสันแห่งล้านนาเชียงใหม่ครั้งที่สอง สัมผัสการท่องเที่ยว การสาธิต การแสดง วิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์และการออกร้านจากกลุ่มชาติพันธุ์ โปรโมชั่นจากผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวกว่า ห้าสิบ ร้านค้า ร่วมแต่งแต้มสีสันจากแฟชั่นชาติพันธุ์ล้านนาพร้อมกัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัล เชียงใหม่ แอร์พอร์ต แต่งเติมสีสันโดยจังหวัดเชียงใหม่ โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่